อยนะครับ แล้วก็ผู้ถือธงโรงเรียน เด็กชายปุณฤทธิ์บุญกอบ หรือน้องปุณครับ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็เป็นปีแรกที่อนุบาลนั้นได้ร่วมการแข่งขันกีฬาสีของเราเป็นปีแรกกับพี่ๆนะคะเพราะนั้นก็เรียกว่าเป็นปีแห่งความภาคภูมิใจที่เรารวมกันเป็นหนึ่งระหว่างพี่และน้องนะคะวันนี้ก็ขอให้น้องๆนำขบวนพาเหรดนะคะมาก่อนเลยนะคะก็ดูความสดใสน่ารักของน้องๆที่มีความตั้งใจอย่างมากมายเลยค่ะ สำหรับในสีเขียวนะคะที่คุณครูวิลาได้นะคะเอ่ยชื่อสำหรับผู้ที่นำมานะคะไม่ว่าจะเป็นดรัมเมเยอร์ป้ายสีหรือว่าธงนะคะเขาก็จะมาในนะคะหัวข้อที่บ่งบอกว่าก้าวไกลสู่อาเซียนอันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์นะคะของสีเขียวค่ะ
ครับ ครับผมรายชื่อนักเรียนนะครับที่นำขบวนพาเหรดสีเขียวนะครับดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงณัฐวลันแสงตุ่นน้องปลายหนาวครับ ผู้ถือป้ายสีเขียวเด็กหญิงธัญญานุชกลิ่นหอมน้องจูนครับ ส่วนผู้ถือธงสีเขียวเด็กชายธนดลกิติรุ่งเรือง นะหรือน้องเจไดนะครับ
ขณะนี้ขบวนของสีส้มมาแล้วค่ะเชิญคุณวิลาศเลยนะคะสำหรับสีส้มนั้นดรัมเมเยอร์เด็กหญิงวริศราบุญแสนหรือน้องสายฝนค่ะป้ายสีส้มเด็กหญิงกิติยากรทรจันดาน้องแต้มธงสีส้มนะคะเด็กชายธราเทพชัยเดชน้องสตางค่ะอันนี้ก็สีส้ม